15 ข้อคิดที่ได้จากหนังสือพลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียว ข้อที่ 1 เลิกกลัวการทำอะไรคนเดียว การหันหน้าเข้าหาตัวเอง และการใช้เวลากับตัวเอง จะช่วยให้เราทำอะไรต่างๆ ได้ตรงตามความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง ข้อที่ 2 เลิกอยู่กับใครสักคนตลอดเวลา คนที่รู้จักโดดเดี่ยว มักแสดงพฤติกรรมต่างๆ ได้อย่างสุขุม เพราะเขาสร้างกระบวนการคิดภายในที่คนอื่นมองไม่เห็นขึ้นมา โดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัว ข้อที่ 3 เลิกโยนความผิดให้คนอื่น หากคนเราไม่รับผิดชอบ สิ่งที่เกิดกับตัวเองด้วยตัวเอง ใครจะต้องเป็นคนรับผิดชอบ แล้วใครคนนั้นจะมารับผิดชอบให้เราจริงหรือ ข้อที่ 4 เลิกปกปิดข้อด้อยของตัวเอง ยิ่งเปิดเผยข้อบกพร่องของตัวเองออกไป โดยไม่ปิดบัง เราจะยิ่งมีปมด้อยน้อยลง อาจทำให้เรามั่นใจในตัวเองมากขึ้นเสียด้วยซ้ำ ข้อที่ 5 เลิกปกปิดความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง การกดตัวตนของเราไว้ข้างใน คือการปิดบังตัวเอง ซึ่งจะส่งผลให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่ไว้ใจ ต่อต้าน ไม่เชื่อใจ หรือไม่สนใจ ข้อที่ 6 เลิกปรับตัวตามวิถีของคนอื่น ไม่ใช่การทำอะไรตามอำเภอใจ แต่คือการเคารพในวิธีการใช้ชีวิตของตัวเอง โดยไม่โอนเอนตามผู้อื่น ข้อที่ 7 เลิกใส่ใจกับมาตรฐานสังคม ตัวตนของเราอยู่ตรงจุดตัดระหว่างแกนตั้งที่เรียกว่า ประวัติส่วนตัวกับแกนนอนที่เรียกว่าสังคม ถ้าเรามองแต่แกนนอน เราจะใส่ใจความเปลี่ยนแปลงของคนรอบข้าง และสภาพแวดล้อม จนสูญเสียตัวตนที่แท้จริง ข้อที่ 8 เลิกปรึกษาแล้วค่อยตัดสินใจ เวลาที่ต้องเลือกทิศทางของชีวิต อันเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อ เราต้องตัดสินใจตามความรู้สึกของตัวเองเท่านั้น ข้อที่ 9 เลิกวิตกกังวลโดยไม่มีสาเหตุ จิตใจของคนเราจะมั่นคงได้ก็ต่อเมื่อเราควบคุมระยะห่างและระดับของอิทธิพลระหว่างตัวเองกับสังคม หรือตัวเองกับคนรอบข้างอย่างเหมาะสม ข้อที่ 10 เลิกหวังว่าคนอื่นจะทำให้เรามีความสุข คนที่กลัวการทำอะไรคนเดียวจะไม่เข้าใจว่าเวลาที่ได้อยู่ตามลำพังคือเวลาอันมีค่า จึงเอาค่านิยมของตัวเองเข้าไปแทรกแซงในพื้นที่ส่วนตัวของอีกฝ่าย ข้อที่ 11 เลิกวิ่งหนีความเจ็บปวด การลุกขึ้นยืนจากจุดตกต่ำที่สุดได้ก็ด้วยความมั่นใจอันมาจากการยอมรับความเจ็บปวดและก้าวผ่านไปได้ ข้อที่ 12 เลิกคิดว่าเรามีเพื่อนกี่คน เพื่อนเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของเรามีความหมายขึ้น การยอมรับตัวตนที่แท้จริงของกันและกันต่างหากที่เรียกว่าเพื่อน ข้อที่ 13 เลิกฝืนคบ ความสัมพันธ์ที่เหลือไว้แต่คนดีๆ โดยไม่ต้องประนีประนอมจะนำไปสู่ชีวิตที่มีความสุข ข้อที่ 14 เลิกละทิ้งความฝันหรือเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายให้สูงและพยายามไปให้ถึงย่อมมีอุปสรรคเสมอ อุปสรรคที่ว่านี้คือจิตใจของเราเอง ข้อที่ 15 เลิกกลัวการเปลี่ยนแปลง การลองใช้ชีวิตหลายๆแบบจะส่งเสริมให้เรามีความคิดลึกซึ้งมากขึ้น